คองคู่เคียง พระป่านฟ้า บรมนาถ ครองใจไทยทั้งชาติ ราษฎร์ทั้งผอง ทรงสืบสานงานศิลป์ตามครรลอง ทรงสร้างงานสร้างเงินทองแก่ผองไทย มาวันนี้พระเสด็จลาลับแล้ว ดังดวงแก้วเลือนลับดับแสงใส พระเสด็จสู่ฟ้าสุราลัย พระสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูและบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปราณบุรี
บนเส้นทางของการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุด เราสร้างอนาคตที่งดงามร่วมกัน จากวันวานกศน. เคียงชุมชนมาเนิ่นนาน วันนี้เราก้าวผ่านสู่สกร. ที่เข้มแข็งกว่าเดิม เปิดบ้านเรียนรู้ให้ทุกคนได้เริ่มใหม่ ไม่ว่าหัวใจจะอยู่จุดไหนก็เดินต่อได้เสมอ ทักษะชีวิต อาชีพ ความรู้ที่ค้นพบเจอ คือพลังที่สร้างให้เราเติบโตไปด้วยกัน สกร. ปราณบุรี ก้าวสู่วันพรุ่งนี้อย่างมั่นใจ ยืนหยัดเพื่อประชาชนให้โอกาสไม่หายไป เรียนรู้ทุกวัยเติมฝันให้กลายเป็นจริงได้ สังคมเรียนรู้ตลอดชีวิต เริ่มที่นี่ ปราณบุรี สกร. ปราณบุรี คือพลังที่หลอมใจชุมชน ก้าวข้ามทุกความกังวล เปิดโลกให้ทุกคน เราจะเดินเคียงกันไปสร้างอนาคตให้มั่นคง สกร. ปราณบุรี เพื่อคนทุกคนตลอดไป เรามีครูและคนในพื้นที่รวมแรง ทุกกิจกรรมคือพลังที่เติมความหวังให้ชีวิต เสริมทักษะอาชีพสร้างรายได้เพิ่มคุณค่ามนุษย์ เพื่อให้ทุกวิถีในชุมชนเข้มแข็งกว่าเดิม ห้องเรียนอาจไม่ใช่แค่กำแพงสี่ด้าน แต่คือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในหัวใจ ทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากก้าวเล็กๆ ที่ตั้งใจ เราสร้างพื้นที่ให้ฝันไปไกลกว่าที่เคย สกร ปราณบุรี ก้าวสู่วันพรุ่งนี้อย่างมั่นใจ ยืนหยัดเพื่อประชาชนให้โอกาสไม่หายไป เรียนรู้ทุกวัยเติมฝันให้กลายเป็นจริงได้ สังคมเรียนรู้ตลอดชีวิต เริ่มที่นี่ ปราณบุรี เมื่อโลกหมุนไปทุกวัน เราไม่หยุดพัฒนา ไม่หยุดก้าว ทุกคนคือแรงบันดาลใจ ให้เราสร้างสังคมเรียนรู้ที่ไม่ทอดทิ้งใครเลย คือ สกร. ระดับอำเภอปราณบุรี เราจะเดินไปพร้อมชุมชน เพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิม